เอมม่า ค่อยๆวางของลงบนพื้นนะ แล้วก็ยกมือขึ้นสูง เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราไม่มีอาวุธอยู่ในมือ จะได้ลดความเป็นปริปักษ์ของพวกมันลงบ้าง จากนั้นก็ค่อยๆถอยหลังอย่างช้าๆ เพื่อเว้นระยะปลอดภัยให้พวกมันตรวจสอบของซะก่อน ดูเหมือนข่าวที่ชาวบ้านส่งมาจะเป็นเรื่องจริงนะ หนอนเหนียวในรวงข้าวสำหรับมนุษย์กบแล้ว น่าจะถือว่าเป็นของอร่อยชั้นเลิศจริงๆ เจ้านั่นเป็นหัวหน้าของพวกมันอย่างนั้นเหรอ ดูเหมือนว่ามนุษย์กบจะเป็นลำดับชั้นทางสังคมที่เคร่งครัดพอตัวเลยนะ หัวหน้าจะมีสิทธิ์ได้เลือกอาหารก่อน อะไรนะ อบอบท่านผู้กล้าระวัง เฮ้ยไม่เป็นไรใช่ไหมเอมม่า ไม่เป็นไรค่ะ แค่เจ็บนิดหน่อย โชคดีที่ใส่ชุดเกราะของหน่วยงูพิษแดงอยู่ แปลกจัง ทำไม หรือว่าหัวหน้าของพวกมันไม่ชอบกินหนอนเหนียวในรวงข้าวอย่างนั้นเหรอ เอมม่า ตอนนี้เลย ใช้วจนะแห่งสรรพสิ่งกับฉัน เข้าใจแล้วค่ะท่านผู้กล้า นี่พวกเราไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆเลยนะ พวกเราแค่อยากจะมาเจรจาการค้ากับพวกเจ้าก็เท่านั้นเอง และเราหวังว่าจะได้พบกับราชาของพวกคุณ วจนะแห่งสรรพสิ่ง ความสามารถเฉพาะตัวของนักบุญแห่งความเมตตา ภายใน 15 นาที สามารถช่วยให้สิ่งมีชีวิตใดๆ สามารถสื่อสารข้ามอุปสรรคทางภาษา และพูดคุยกับเผ่าพันธุ์อื่นๆได้ ทำไมฉันถึงฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องด้วยฟะเนี่ย เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกนะสิ่งที่สำคัญก็คือ พวกเราไม่ใช่ศัตรูของพวกคุณนะ มนุษย์ ข้าจะเชื่อพวกแกได้ยังไงกันล่ะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าฉันสามารถจัดหาหนอนเหนียวในรวงข้าว ให้พวกคุณได้ในจำนวนมากล่ะ <laughs> อาหารตามต้อยแบบนี้ข้าไม่ต้องการ สิ่งที่ข้าต้องการก็คือ ดวงตาของผู้หญิงคนนั้น ดวงตาของนางช่างงดงาม รสชาติของมันจะต้องยอดเยี่ยมแน่ๆ ถ้าเจ้าไปควักลูกตาของผู้หญิงคนนั้นมาให้ข้า หรือไม่ก็พาข้าไปหาราชาของพวกเจ้า ข้าถึงจะยอมรับ นี่เจ้ากำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่า เผ่ามนุษย์กบไม่เคยล้อเล่น ถ้าเจ้าไม่เลือก เจ้าก็ต้องตาย ไม่มีความจำเป็นต้องใช้วิธีนองเลือดแบบนี้หรอกน่า พวกเราสามารถพูดคุยกันได้ เจ้ามนุษย์ ตอนนี้เจ้าไม่มีสิทธิ์มาเจรจาอะไรทั้งนั้น เจ้ากบโสโครกปล่อยท่านผู้กล้าเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้าตกลงก็ได้ ท่านผู้กล้า เอมม่า ข้าจำเป็นต้องพบกับราชาเผ่ามนุษย์กบ เพื่อทำข้อตกลงกับพวกมัน พวกเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ เพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากเผ่ามนุษย์กบ ในฐานะที่เจ้าคือนักบุญนำทางของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจนะ นี่ท่านเอาจริงใช่ไหมเนี่ย ท่านผู้กล้า <laughs> ดูเผ่ามนุษย์หักหลังและฆ่ากันเองสิ มันช่างยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ ข้าเข้าใจแล้ว หากการใช้ดวงตาของข้าจะช่วยให้ท่านบรรลุเป้าหมายได้แล้วก็ ถ้าหากว่ามันมีประโยชน์จริงๆ ก็เชิญท่านเอาไปเถอะ เจ้ามนุษย์ นี่มันหมายความว่าอย่างไงกัน <laughs> ก็เพราะว่าให้ฆ่าพวกเจ้าทั้งหมด ดูเหมือนจะง่ายกว่าวะ ไอ้หมอนี่ ดูท่ามันจะบ้านะเนี่ย โอ้ย เจ็บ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  ท่านผู้กล้า ทำไมจู่ๆถึง เจตนาการฆ่าของเราไม่อาจควบคุมได้เลยเนี่ย มันหลุดออกมาโดยที่ข้าไม่ได้ตั้งใจ ท่านผู้กล้า ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม เอมม่า จะไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ท่านผู้กล้า ทำไมร่างกายของท่านถึงได้เย็นขนาดนี้ล่ะ จะไม่มีใคร ที่สามารถทำร้าย เอมม่าของข้าได้